หลังจากที่เรา import รูปเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ manage รูปนะครับ โดยการที่เราแบ่งรูปเนี่ยออกเป็นกลุ่มนะครับ หรือที่ใน iPhoto เนี่ยเรียกว่า Event นะครับ เราเข้ามาที่ตรง Library ตรงนี้เราคลิกที่ Event เราจะมองเห็น Event ต่างๆนะครับ และใน Event นั้นเนี่ยก็จะมีรูปในชุดนั้นๆอยู่อย่างเช่นนะครับ อันนี้หัวหินนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะมองเห็นนะครับ รูปที่อยู่ใน Event หัวหินนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเขาเขียวเราดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะเป็นรูปที่อยู่ใน Event เขาเขียวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะรวม Event เข้าด้วยกันทำได้ไหมทำได้นะครับ การรวม Event เข้าด้วยกันเนี่ยเรียกว่าการ merge Event นะครับ อย่างเช่นรูป 2 ชุดนี้นะครับ รูปชุดนี้ มีรูปอยู่ 37 รูปนะครับ อีกชุดหนึ่งมีรูปอยู่ 12 รูปนะครับ เราจะ merge เข้าด้วยกันนะครับ เราเลือกตรงนี้ แล้วก็ drag เลยนะครับ คลิกแล้ว drag แล้วก็มาวางทับบน Event ที่เราต้องการ merge พอเราปล่อยนะครับ iPhoto ก็จะถามว่าเราต้องการ merge แน่ใจนะเราตอบ merge เลยนะครับ รูปทั้ง 2 ชุดก็จะมาอยู่รวมกันนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีรูปทั้งหมด 49 รูปละใน Event นี้ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็กลายเป็น Event เดียว จะตั้งชื่อก็ได้นะครับ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็ตั้งชื่อว่าอะไรนะฮะ แต่ตอนนี้เราจะยังไม่ตั้งชื่อ เราจะมาดูตรงนี้ก่อน เมื่อ merge แล้วเราต้องการที่จะแยกออกจากกัน การแยกออกจากกันนะครับ เรียกว่าการ split นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ เราต้องการที่จะ แยกออกจากกันด้วยรูปไหนนะครับ หมายถึงว่าเริ่มต้นที่รูปไหนที่ต้องการจะแยกออกจากกันเนี่ย เราก็คลิกที่รูปนั้น อย่างเช่นรูปนี้นะครับ แล้วก็สั่งนะครับ event split event ปุ๊บ ก็จะเป็นการแยก event ออกจากกันนะครับ จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยคือ event หนึ่งนะครับ ข้างล่างก็คือ event หนึ่ง ถ้าเราคลิกออกไปจะเห็นเป็น2 event เห็นไหมครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ merge event อีกอันหนึ่ง split event ทีนี้ขอ merge ก่อน ปุ๊บ จากนั้นนะครับ ถ้าต้องการ ที่จะให้มัน auto split หมายความว่ายังไงนะครับ อย่างเช่นเวลาที่ถ่ายรูปนี้เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ มันแตกต่างกัน ทีนี้ เราจะนับเป็นวันนะครับ เราต้องการที่จะให้ auto split นะครับ ว่าวันนี้ก็คือรวม1ชุด วันนี้ก็คือรวมอีก 1 ชุดนะครับ จะทำยังไง เราใช้วิธีนี้ครับ เราเลือก Event นะครับ เลือก Event ตรงนี้ จากนั้น Event แล้วก็ Auto Split Select Event นะครับ พอเราสั่ง Auto Split นะครับ มันก็จะแยกวันที่ถ่ายให้ อันนี้ก็คือ 1 วัน อันนี้ก็คืออีก 1 วัน การทำ Auto Split เนี่ยนะครับ ยังสามารถที่จะ set up ได้ว่าจะให้มัน Auto Split แบบไหนนะครับ ให้เราเข้าไปที่ iPhoto นะครับ เลือก Preference จากนั้นเนี่ยนะครับ ให้ดูที่ Tab General นะครับ ดูที่ Auto Split into Event ว่าเราต้องการที่จะ Auto Split ด้วยระยะเวลาเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับ เราคลิกตรงนี้จะมี option ให้เลือกก็คือAuto Split นะครับว่า แต่ละวันนะครับก็เป็น1 Event หรือว่า One event per week ก็คือ 1 สัปดาห์ก็คือ 1 event นะครับ หรือว่า 2 hour gap หรือ 8 hour gap ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็มาเซตดู แต่อันนี้ตั้งไว้ที่ 1 นะครับ เป็น default ก็กำลังดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Event ในการ merge แล้วก็การ split